พี่ติ่งไม่หลับ <laughs> พี่ติ่งไม่หลับ พี่ติ่งตื่น พี่ติ่งบ่หลับบ่ลูก แม่กับน้องหลับ พี่ติ่งตื่นอยู่ผู้เดียวเลยบ่ลูก เฮ้ย พี่ติ่งคืองามแท้ท่านี่ ถึงมืดก็มืดหล่อ เอ้ย ไม่ใช่ มืดสวยนะจ๊ะ เอาไปใส่ ไปใส่ลูก อ๋อ เพิ่นได้ยินเสียงน้องฮ้องบ่ได้ ไปไสล่ะ นึกว่าสิมากกน้อง หนีมานอนอยู่นี่ เอา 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 เห็นแม่แล้ว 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 <laughs> อย่าบอกเด้อว่าสิมุดนมแม่นี่ มุดเต้ากินนมแม่นี่ โอ้ย ใหญ่ปานใดก็ยังเป็นลูกคือเก่าเนาะสู ฮะ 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 สองสาว สองสาวอะลูก สองสาว แนมเบิ่งเอื้อย แนมเบิ่ง แนมเบิ่ง